สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ อันนี้นะ เอสได้ผ่าน Google AdSense แล้วนะครับทุกคนนะ เอสขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนช่องของเอสนะ เอสได้มาแล้วนะครับ Google AdSense กว่าจะผ่านได้นี่ก็ 4-5 เดือนนะครับ ตั้งแต่เมษามาเนาะ เมษานี่ก็เดือน สิงหาแล้วอ่ะนะ โอเคนะครับ เอสขอขอบคุณทุกคนนะ ที่ ติดตามและให้กำลังใจเอสมานะครับ เอสได้มาแล้วนะครับ สิ่งที่เอสรอคอยก็ได้มาเนาะ วันนี้เรามาดูอนันตโชคกันนะครับ อนันตโชค งวดวันที่ 16 สิงหานะครับ นี่นะ อันดับ 16 สิงหานี่ ที่นิ้วมือมี 75 นะครับทุกคน 75 มี 75 เนาะ เดี๋ยวจะ ไว้นิ่งๆเลยนะ ทุกคนแคปหน้าจอนะ ปึ๊บ แคปหน้าจอเอา นะใครที่รอนะ สำหรับอนันตโชคนะเอสว่ามัน เดินดีมากเลยนะทุกคนนะ นิ้วมือมี 75 เนาะ 75 แล้วก็อันนี้ เป่าตุงก็มี 70 59 เนาะ อาจารย์สหทรัพย์ 26 แล้วก็ทีเด็ดปุ้ยเชียน มี 89 นะครับทุกคนนะ แล้ว สหทรัพย์นี่งวดที่แล้วเข้านะครับงวดที่แล้ว สหทรัพย์งวดที่แล้วนะเข้า 52 ตรงๆนะครับทุกคน ส่วนสถิติงวดที่แล้วหลุดเนาะ สถิติเฉพาะวันเสาร์นะงวดที่แล้วไม่เข้านะครับงวดที่แล้วมี469นะครับทุกคนนะ ใครที่รอนะครับแคปหน้าจอนะครับทุกคน ส่วนตรงนี้นะทุกคน ตรงนี้งวดที่แล้วเข้านะครับตรงนี้นะ จับคู่เข้าด้วยนะครับนี่ งวดที่แล้วจับคู่เข้า05และ25นะครับเข้าตัวกลับทั้งสองตัวนะ ใครที่รอ แคปหน้าจอไปนะครับ ตรงนี้งวดที่แล้วเข้านะครับเข้า5นะครับให้65มาเนาะ ส่วนตัวนี้ไม่เข้านะครับเลขท้ายไม่เข้าเนาะ ไม่เข้าเป้าก็ไม่เข้านะงวดที่แล้วนะนี่ไม่เข้านะครับทุกคน สำหรับเลขงวดที่แล้วให้ สำหรับเลขนี้ให้ เข้า50นะครับทุกคน สำหรับเลขงวดที่แล้วเข้า50นี่นะ อันนี้16นะครับ ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวจะได้ไม่ต้องงงนะ ตรงนี้ก็เข้านะครับงวดที่แล้วเข้าตัวกลับนะ25นะครับ25 ตรงนี้หลุดนะครับงวดที่แล้วกิ่งทองกิ่งเพชร แล้วก็ที่เด็ด จากริมโขง ไม่เข้าเหมือนกันนะครับงวดที่แล้ว แหวกฟ้างวดที่แล้วเข้า25นะครับนี่นะ เข้า25นะ แอดก็อยากเทียบให้ทุกคนนะ บางคนบอกว่าจะเอามาเทียบทำไมของเก่าอย่างเงี้ย แอดก็เลยไม่เทียบก็ได้เนาะ ตรงนี้นะ ห้าเจียนงวดที่แล้วเข้า52ตรงๆนะครับทุกคน อาจารย์บัวขับไม่เข้านะครับงวดที่แล้ว ส่วนตรงนี้ยังเข้านะครับตรงนี้นะ ให้นักคำนวณนะครับงวดที่แล้วเข้า2เด้อ อาจารย์บัวขับไม่เข้านะครับ ตรงนี้เข้าดีนะตรงนี้นะ วันนี้ให้34งวดที่แล้วให้51มานะครับ เข้า52นะครับ ตรงนี้ก็เข้านะงวดนี้งวดที่แล้วตรงนี้ก็เข้านะครับ ตรงนี้ก็เข้า25นะครับเข้าตัวกลับ อาจารย์บัวขับไม่เข้านะครับงวดที่แล้ว ส่งหวยให้รวยก็ไม่เข้านะงวดที่แล้วให้764มานะทุกคน มาดูข้างหลังบ้างนะ นี่อย่าลืมแจ็คพอตนะครับแจ็คพอต ใครที่ติดตามจะรู้ดีนะครับงวดที่แล้ว แจ็คพอตเข้าหมดเลยนะครับ ทั้ง50และ52นะครับ วันนี้ให้7283เด้อ นี่งวดที่แล้วนี่ เข้า50ใน52นะครับ50 52นะครับ2458นะงวดที่แล้วนะอย่าลืมนะงวดนี้นะ ใครที่ติดตามจะรู้ดีนะครับ16 8ครับ68นะครับ งวดที่แล้วเนี่ยรางวัลที่หนึ่งนี่อยู่ตรงนี้หมดเลยนะ258นะ งวดที่แล้วนะ งวดนี้แคปหน้าจอไว้เด้อ ใครที่ติดตามอยู่2378ตรงนี้หลุดนะครับงวดที่แล้ว โอเคก็หลุดนะครับ ส่วนเลขเด็ดตรงนี้นะเข้างวดที่แล้ว ให้592มานะงวดที่แล้วนะ ตรงนี้ ให้592มา เลขดับผ่านนะครับงวดที่แล้วผ่านนะให้7มานะครับ ส่วนตรงนี้หลุดนะงวดที่แล้วหลุดนะ เส้นทางรวยหลุด แล้วก็หวยสยามก็หลุดนะครับงวดที่แล้วตรงนี้หลุดนะครับนี่หลุด งวดนี้จะเดินต่อไหมดูเอา แคปหน้าจอไว้เลย ตรงนี้ก็หลุดนะงวดที่แล้วนะ อาจารย์พิชิตก็หลุดนะงวดที่แล้วนะ ให้31มาเนาะ วันนี้มี89นะครับนี่อาจารย์พิชิต รางวัลที่หนึ่งงวดที่แล้วไม่มีนะครับ เข้าแค่เลขเด่นเนาะ เด่น258เอ้ยไม่ใช่256ให้256มานะงวดที่แล้วนะ เข้า25จับคู่ไม่เข้าเนาะ มาดู ไอ้ไข่มั้ง ไอ้ไข่งวดที่แล้วเข้านะครับงวดที่แล้วเข้า50และ52เลยนะครับ นี่นะ ไอ้ไข่นะเข้านะงวดที่แล้วนะ อันนี้หลุดนะครับคำชะโนดอันนี้เข้านะครับ52แต่ไม่มี05นะครับพลังเต่าหับก็หลุดนะครับทุกคน ไปที่เราก็แคปหน้าจอไปนะครับ เลขท้าย2ตัวเข้านะครับงวดที่แล้วเข้า25นะครับ ไม่มี05อันนี้ ครั้งเลขงวดที่แล้ว ครั้งเลขไม่มี25นะครับมี05นะ โดยฟ้าฟาดไม่เข้า อาจารย์นัดเข้านะครับอาจารย์นัดเข้า25เนาะงวดที่แล้ว นี่นะงวดที่แล้วนะ นี่งวดนี้ ส่วนอาจารย์เดชงวดที่แล้วเข้าเลขเด่น2นะครับเลขเด่น จับคู่ไม่เข้านะ เลขเงินล้านเข้านะครับทุกคน52นะครับเลขเงินล้าน เลขท้ายไม่เข้านะ เลขท้ายไม่เข้างวดที่แล้ว พลังเต่าหับก็หลุดเนาะ เลขดารา เลขดาราก็ไม่เข้างวดที่แล้วเลข8 9มา ส่วนตรงนี้ก็ให้25เนาะงวดที่แล้ว582นะ ให้เงินล้านเข้าเด้องวดที่แล้ว ส่วนตรงนี้ ถ้ามรกตหลุดนะครับ ตรงนี้หลุดนะ อาจารย์ปัญญาพลยังเข้านะครับ เข้าทั้งสองเลยนะครับ52แล้วก็50นะ เข้าตรงๆด้วยนะ เนี่ยทุกคน อาจารย์ปัญญาพล งวดที่แล้วนะ เจียนไก่ก็เข้านะครับที่แล้ว งวดนี้296นะครับทุกคน ส่วนมากเอสก็ตามตรงนี้นะ ไอ้ที่รอก็แคปหน้าจอไปนะครับ อ่างเปาไม่เข้านะครับงวดที่แล้วอันนี้เข้านะ ตำหนักเชียนเข้านะครับทุกคน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ